สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
พวกเราก็เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ชื่อช่องว่าอยากเล่นกับเพื่อน
อืม
แล้วก็แบบทำด้วยกันกับเพื่อนทีมงาน5 คน ก็ทำทุกอย่าง เรา แนะนำตัวเลยดีกว่า
ชื่อออยครับ
ชื่อแก้มค่ะ
แป้งค่ะ
ชื่อลิศครับ
ชื่อฟู่ครับ
พวกเราตอนนี้ก็มีรายการอยู่2รายการนะคะ ก็คือรายการไหนใครแหล่เล่าเรื่องกับจริงใจ จริงใจอะไรนะ
จริงใจกับเพื่อน
จริงใจกับเพื่อน
อ๋อจริงใจกับเพื่อนถ่ายภาพ
จริงใจกับเพื่อนชื่อรายการนี้มันจริงใจจริงปะ
มันก็จริงใจแหละมันก็ต้องจริงใจแบบถามอะไรก็แบบจะตอบความจริงแต่ไหนใครแหล่อันนี้ก็คือแบบ
ต้อง อืม
ก็ต้องหาคนแหล่เนาะเอาไว้ให้ทุกคนไปแบบรอติดตามกันดีกว่าเนาะ
ใช่
วันนี้เราก็
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบว่ามาแบบเปิดช่องเห็นโอกาสว่าปีใหม่แล้วก็จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วก็
ฝาก
ฝากช่องเราด้วยนะฝากช่องอยากเล่นกับเพื่อนเอาไว้ด้วย
แนะนำว่า subscribe ครับ
อุ้ย
subscribe ไว้
ขายของแล้วนะ ขายของอีกขายของอีกก็แชร์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์
เอ้ ย
คอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ไว้เพราะว่าชอบอ่านคอมเมนต์กัน
คอมเมนต์ได้
ครับ
ใจดีกับพวกเรานิดนึง แบบ <coughs> เอ้ยแบบว่าอะไรอะพวกเราก็มีกันอยู่5 คนแบบว่าเพิ่งจะเริ่มทำช่องอะไรเงี้ยก็แบบอยากให้ทุกคนช่วยแบบเอ็นดูพวกเราหน่อยก็ติดตามพวกเราหน่อยนะคะ วันนี้พวกเราก็มีเรื่องแค่นี้ก็คือแบบว่าแนะนำตัวกับทุกคนพวกเราก็จะมาสวัสดีปีใหม่แล้วแล้วพวกเราก็แบบว่า
ก็
ก็
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่แล้ว โอ้งาอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อก็คือแบบมาแนะนำตัวแค่นี้แหละพวกเราก็แบบ
อวยพร อ๋อเขาบอกอยากอวยพร
อ๋ออยากอวยพรอ่ะ อวยพรปีใหม่ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าเลยเหรอ
ปีหน้า
ใช่ปีหน้า
มีความ
7373711
ปีหน้าไง
สุข
ปีใหม่ที่จะถึงนี้ดีกว่าไหม
โอเคปีใหม่ที่จะถึงอวยพร ขอให้ทุกคนที่ติดตามพวกเรา
มีความสุข
ขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องเรา
มีความสุขไม่ปวดหลัง
เอาเป็นวัยรุ่นปวดหลัง
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
อวยพรอะไรดีครับ
ขอให้ปีนี้โควิดจางๆลงนะครับ อยากปาร์ตี้
อ๋อ อวยพรอะไรดีคะ
ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ส่วนนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องเรานะคะก็คือขอให้ถูกหวยรางวัลที่1เลยค่ะ
เดี๋ยวไปกดติดตามแป๊บ
เพราะว่าโอ๊ยเพิ่งจะเปิดใหม่อะเนาะคนแย่งรางวัลที่1น่าจะยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นรีบกดติดตามนะคะรางวัลที่1รอทุกคนอยู่ วันนี้ก็พวกเราก็ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยฝากช่องด้วยนะคะ อยากเล่นกับเพื่อน บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวปีใหม่ครับ อืม